สวัสดีคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ ICT Daily กับทุกเรื่องราวเทคโนโลยีใกล้ตัวที่คุณควรรู้เท่าทันนะครับ สังเกตวิถีชีวิตคนเมืองทุกวันนี้ไหมครับคุณผู้ชมครับ พฤติกรรมในการรับสื่อของคนรุ่นใหม่เนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ สังเกตได้ง่ายๆเขาเหล่านั้นมักจะพกสมาร์ทโฟนหรือว่า smart device ต่างๆเนี่ยออกจากบ้านติดตัวไปด้วยครับ เพราะมันสะดวกมากครับในการที่จะเข้าถึงข้อมูลข่าวสารต่างๆ สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาเลยครับ นี่แหละครับเหตุผลที่คนรุ่นใหม่ หันมารับชมสื่อต่างๆ ผ่านทางหน้าจอเหล่านี้มากยิ่งขึ้นนะครับ และบริการ TOT IPTV ก็เลยพัฒนาแอปพลิเคชันสำหรับ Smart Device เหล่านี้ขึ้นมา เพื่อให้ทุกคนสามารถดูทีวีได้สะดวกต่อเนื่องในทุกที่ทุกเวลาครับ บริการ TOT IPTV เป็นบริการให้ดูทีวีผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ซึ่งผู้ใช้งานสามารถดูทีวีได้ง่าย ๆ เลยครับ เพียงแค่คุณเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตจากที่ใดก็ได้ อันดับแรก ติดต่อศูนย์บริการลูกค้า TOT หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ www.totiptv.com เพื่อสมัครบริการ TOT IPTV หลังจากนั้นเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน TOT IPTV ที่ App Store ในระบบ iOS หรือว่า Play Store ในระบบ Android เมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา พิมพ์ Username และ Password เท่านี้แหละครับก็สามารถรับชมรายการพร้อมกันผ่านอุปกรณ์ต่างๆ ได้ ทั้งสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือว่าโน้ตบุ๊กได้ทุกที่ทุกเวลาครับ ความบันเทิงต่างๆ อยู่ใกล้ตัวเรามากจริง ๆ นะครับ บริการ TOT IPTV นะครับใช้ประโยชน์จากอินเทอร์เน็ต สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่ชอบเปิดรับสื่อบันเทิงสาระต่างๆ ผ่านอุปกรณ์เคลื่อนที่ครับ เพื่อให้ทุกบริการของ TOT ตอบสนองความต้องการได้อย่างดีที่สุดครับ วันนี้หมดเวลาของ ICT Daily แล้วพัตโตลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ